ใครก็ตามที่ทำอุตริกรรมในเรื่องศาสนาอย่างหนึ่งขึ้นมาเนี่ย แล้วเขาเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ดี ฟะกอซะมะอันนะมุฮัมมัดันศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคอนะริซาละเท่ากับคนคนนั้น กล่าวหาว่านบีนั้น คอนะริซาละ บิดผิว ไม่รับผิดชอบต่อการเป็นรอซูล เรื่องใหญ่นะครับใครที่กล่าวหาใครที่ทำบิดอะห์ในอิสลามขึ้นมาเนี่ยโดยที่เห็นว่าเป็นเรื่องที่ดี นะโดยที่ทำไมครับนบีไม่ได้ทำเลยเนี่ยแต่อ้างว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยนบีบกพร่องนบีไม่ได้เอามาเผยแพร่ อ้างแบบนี้นะเขาบอกว่า คนนี้แหละ เรียกว่าเป็นคนที่อันตราย แล้วเขาก็บอกว่าอะไรครับอิหม่ามมาลิกบอกว่า อายะกุรอานที่อัลลอฮ์บอกว่าอัลยามาอักมันตุละกุมดีนะกุมวะอัตมัมตุอิลัยกุมเนียมะตีเนี่ยที่บอกว่าวันนี้วันที่นบีทำฮัจญะตุลวะดะแล้วก็ประกาศออกมาว่าวันนี้อัลลอฮ์ได้ให้ศาสนาสมบูรณ์แล้วอัลลอฮ์พึงพอใจที่อิสลามเป็นศาสนากับพวกทั้งหลายแล้วเนี่ยนะครับ อิหม่ามมาลิกบอกว่าไงฟะมาลัมยะกุนเยามะอิซินดีนันฟะลายะกุนเยามะดีนะเขาบอกว่า สิ่งที่ไม่ได้ปรากฏเป็นศาสนาในวันนั้นคือวันที่นบีประกาศว่าศาสนาสมบูรณ์แล้วถ้ามันไม่ได้ปรากฏในวันนั้น นะ ฟะลายะกูนุนเยามะดีนาแล้ววันนี้มันจะเป็นศาสนาได้อย่างไร ถามว่าในยุคนบีเนี่ยนบีบอกว่าศาสนาสมบูรณ์แล้วแต่ในวันนี้เนี่ยปรากฏว่าไอ้ที่นบีประกาศเนี่ยมันไม่ได้มีอยู่แต่มันมามีขึ้นในวันนี้เนี่ย ถามว่ามันจะเป็นศาสนาได้อย่างไรเพราะฉะนั้นพี่น้องก็คิดดูนะว่าอะไรบ้างที่มันไม่ได้เกิดในยุคสมัยของนบีแต่มันมาเกิดในยุคเราแล้วก็ไปบอกว่าเนี่ยมันคือศาสนานี่คือสิ่งที่เป็นความเชื่อที่ค่อนข้างอันตรายนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องระวังเนี่ยก็คือเรื่อง การใช้ความคิด เหนือสิ่งที่เป็นหลักการเพราะฉะนั้นคนที่เป็นคนในยุคสลัฟเนี่ยนะครับพี่น้องดู อย่างท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูด บอกเรื่องราวของเขาที่เขาพบกับ เหตุการณ์หนึ่ง นะหลังจากนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียไปซอฮาบะห์บางท่านเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย เขาบอกอย่างนี้นะครับบอกว่า อันอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดอันนะฮูซะมิอะบิกอมินญะละซูฮะละกอนฟิลมัสยิดเขาบอกว่าเขาได้ยินมาว่ามีคนกลุ่มหนึ่งนั่งอยู่ในมัสยิดนั่งเป็นฮะละกอ ห้อมล้อมกันนะเป็นวงเป็นวงอยู่ในมัสยิด ยุซับบิฮูนบิฮัศอฟีไอดีฮิมเขาก็กล่าวตัสบีฮ์บิฮัศอหมายถึงกล่าวด้วย นับตัสบีฮ์ลูกหินนะ นะนับเอาเอาตัสบีฮ์เป็นลูกหินนะมานั่งนับกัน นะครับเขาบอกว่าในคนที่อยู่ในตรงกลางของวงล้อมนั่นน่ะก็จะพูดบอกว่าซับบิฮูกะซาวะกับบิรูกะซา กล่าวตัสบีฮ์สิกล่าวอัลลอฮุอักบัรสิอย่างเนี้ยนะ เขาบอกว่าพอเขาไปเห็นเนี่ย เขาถามเลยบอกว่ามาฮาซัลลซีอารากุมตัสนาอูน นี่มันอะไรกันที่ฉันเห็นพวกท่านทำเนี่ยนี่มันอะไรกัน ก็รู้คนเหล่านั้นก็ตอบกับอบูอับดุลลอฮ์บินมัสอูดบอกว่าอะไรยาอาบาอับดุลลาห์เป็นกุนยะเป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งของท่านอับดุลลอฮ์บินมัสอูดนะเขาก็บอกว่าฮัซอ นะอุดุบิฮิตตักบีรวัตตะฮลีนวัตตัสบีฮ์ก็คือหินไงที่เราทำไมครับเราเอาไว้ใช้นับตัสบีฮ์ของเรานะกล่าวซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮุอักบัรนี่แหละ ก็ละ อับดุลลอฮ์บินมัสอูดก็เลยบอกว่าฟาอุดตุซัยอาติกุมฟะอะนะฎอมินุนอัลลายุดีอุมินฮัสนาติกุมชัยอุนเขาบอกว่างั้นพวกท่านก็นับความเลวไปเถอะ นี่นะท่านอับดุลลอฮ์บินมัสอูดฟาอุดตุซัยอาติกุมพวกนั้นก็นับความเลวของพวกท่านไปฟะอะนะฎอมินอัลลายุดีอุมินฮัสนาติกุมชัยอุนเขาบอกฉันขอรับประกันเลยว่า สิ่งที่เป็นความดีของพวกทั้งหลายเนี่ยมันไม่มีอะไรเหลือเลย นะแล้วเขาก็บอกว่าไวฮะกุมยาอุมมะตมุฮัมมัดิน เหมือนเป็นการบอกถึงหายนะโอประชาชาติของมุฮัมมัดมาอัสเราะฮะลากัตกุมฮาวาฮาอุลาอุศฮาบะนบียุกุมมุตวาฟิรูนวะฮาซีซิยาบุซิยาบุฮูลัมตะบุลวะอานิยะตุฮูลัมตุกซิเขาบอกว่าโอประชาชาติของมุฮัมมัด ความหายนะมันช่างมาเร็วเหลือเกิน มาเร็วแบบไหน ซอฮาบะห์ที่อยู่ตรงนี้ซอฮาบะห์ของนบีที่อยู่มากมายตรงนี้ เสื้อผ้าของนบีเองยังไม่ทันจะเก่า ข้าวของเครื่องใช้ของนบีที่อยู่ในครัวเรือนยังไม่ทันจะแตก ยังยังเรียกว่ายังไม่ทันจะเก่าเลยอ่ะ ยังไม่ทันจะเสียหายเลยวัลลซีนัฟซีบิยะดิฮิอินนะกุมละอะลามิลละติฮิยะอะฮดามินมิลละติมุฮัมมัดินเอามุฟตะตะฮูบาบัดดอลาละเขาบอกว่า ขอสาบานด้วยชีวิตของฉันที่อยู่ในพระหัตถ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอสาบานว่าพวกท่านทั้งหลายเนี่ยอยู่บนแนวทางที่ถูกต้องแล้วซึ่งเป็นแนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือพวกท่านจะไปเอา จะไปเปิดประตูแห่งความหลงผิดกัน นะครับตรงนี้เองเป็นเรื่องที่ อับดุลลอฮ์มัสอูดเห็น เห็นว่าในสมัยนบีเนี่ยเวลานบีละหมาดเสร็จนบีก็กล่าวซุบฮานัลลอฮ์เวลาที่จะนับก็นับกับมือนะ ไม่ได้เพียงแค่เอาหินมานับเนี่ย เขาเป็นห่วงเรื่องพวกนี้ไงเพราะถ้ามันมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาน้อยนิดเนี่ยสิ่งที่เป็นหายนะมันจะตามขึ้นมา ในยุคสมัยนบีไม่มีธรรมพอนบีตายจากไปได้ไม่นานซอฮาบะห์ตายจากไปได้ไม่นานเนี่ยแล้วที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ยังเหลืออีกหลายคนเนี่ยปรากฏว่าคนกลุ่มนี้ ทำสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาแล้ว นะแม้แต่ว่าจะเป็นอะไรครับเขาบอกว่า เขาบอกว่าอะไรครับเขาบอกว่า ฮัซอนะอุดุบิฮิตตักบีรวัตตะฮลีลวัตตัสบีฮ์มันไม่มีอะไรอับดุลลอฮ์บินมัสอูดมันเป็นหินที่เราไว้ใช้นับตัสบีฮ์ของเรา นี่ไง ถามว่าเขาใช้อะไรคิดก็คือคิดไงว่ามันเป็นเรื่องดีไง เป็นเรื่องดีแต่ปรากฏว่าไอ้สิ่งที่เป็นเรื่องดีของเขาเนี่ย มันปรากฏว่ามันไม่ถูกต้องตามบทบัญญัติ มันไม่เป็นไปตามนั้นเวลาเราพูดว่ามะรูฟ ความดีเนี่ย นักวิชาการเขาอธิบายว่ามาอูริฟะบิฮิชรอูก็คือสิ่งที่บัญญัตินั้นบอกว่ามันเป็นความดีไม่ใช่ ปัญญาของเราบอกว่าเป็นความดี นะอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะฉะนั้นคนในยุคสลัฟเขาจึง ไม่ยอม นะไม่ยอมที่จะให้ความเชื่อที่ผิดพลาดที่ไม่ถูกต้องเหล่านี้เนี่ยมาอยู่ใน สิ่งที่เป็น หลักการของอิสลามนะครับ